อุ้ยน้ำพริกค่ะทุกคนน้ำพริกเห็ดหล่ม
เมนูเที่ยงนี้ได้แจ่วเห็ดหล่มค่ะทุกคน แต่ไม่ได้โขลกเองนะคะ แนนสั่งซื้อมาค่ะ ด้วยความที่ชอบทานแจ่วที่แบบแห้งๆนะคะทุกคน แนนก็จะเอามาเคี่ยวต่อค่ะ เอามาเคี่ยวอีกแล้วก็เติมน้ำปลาร้าลงไปค่ะ ได้ยอดตำลึงมาสามกรัมเมื่อวานเนี่ยค่ะทุกคนอ่อนๆก็คือทานได้หมดเลยนะคะ แนนไม่เหลือไว้เลยแจ่วเราคั่วจนแห้งได้ที่เลยค่ะ เปลี่ยนสีกันเลยทีเดียว ผักพอสุกนะคะ แนนลวกแค่สุกแล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นค่ะ แต่ไม่ได้ใส่น้ำแข็งนะคะ หน่อไม้นี่แนนก็สั่งมาพร้อมกับแจ่วเห็ดนะคะทุกคน เป็นหน่อไม้ที่บ้านเรียกหน่อไม้ไร่ค่ะ หวานดีมากเลยค่ะทุกคนเขาต้มมาจนจืดแล้วค่ะ หนึ่งอย่างที่เราจะทานคู่นะคะปลาทูย่างค่ะทุกคนเนื้อไม่นิ่มไม่นุ่มเลย ไม่รู้เขาดูกันยังไงนะคะ ที่ได้เนื้อเหมือนปุยฝ้ายอะแจ่วเราอืมอร่อยค่ะทุกคนตอนทานมันก็อร่อยนะ พอทานไปได้สักสองชั่วโมงแสบท้องค่ะ เขามาออกฤทธิ์เอาสองชั่วโมงหลังค่ะทุกคน ถ้าได้ข้าวเหนียวจิ้มนะจะสุดยอดเลยค่ะ แต่ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวค่ะทุกคน ยอดตำลึงคืออ่อนละมุนอ่อนได้ใจมากเลยค่ะ ดูดูเนื้อเห็ดมาทานด้วยกันค่ะทุกคน